โอมศรีคเนสายนมหาโอมศรีคเนสายนมหาโอมศรีคเนสายนมหา สหัสเนโตเทวินโททิพจักอิตโสทายะสัพพกัสโลกวิทูเพียง
พระพิฆเนศขึ้นชื่อว่าเป็นเทพผู้ขจัดอุปสรรค เป็นเทพแห่งความสำเร็จที่คนทั่วโลกศรัทธาและบูชา เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ประเทศอินเดียถือเป็นต้นกำเนิดของเรื่องราวเกี่ยวกับพระพิฆเนศ ส่วนประเทศไทยพบข้อมูลว่ามีการสืบทอดมาจากพราหมณ์ศาสนาฮินดูตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก ปัจจุบันเราจึงเห็นเทพองค์นี้ตามสถานที่ต่างๆทั่วเมืองไทย และที่แปลกตาสำหรับองค์พระพิฆเนศที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งเดียวไม่มีใครเหมือน โดยเฉพาะปางสายอาชีพอย่างเช่น ปางร้านค้า ปางข้าราชการ และอีกมากมาย เรียกได้ว่าปั้นได้ตามสั่งเลยก็แล้วกัน
จริงๆแล้วเนี่ยองค์พระพิฆเนศจะมีทั้งแค่สามสิบสองปาง แต่เดี๋ยวนี้มีหลายๆช่างปั้นหลายๆท่านก็ได้ดัดแปลงมีเป็นพันๆปางนะครับแล้วแต่คนที่จะคิดขึ้นมานะฮะมันมันก็ไม่เป็นเรื่องที่แปลกเราเราศรัทธาองค์ท่านอยู่เราไม่ได้ลบหลู่ท่านแต่เรายกท่านขึ้นมาเหนือ
ทำไมอยู่ๆพี่ถึงเลือกที่จะปั้นตามสายอาชีพต่างๆที่แบบไม่เหมือนใครที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนคิดนอกกรอบด้วยผมชอบทำอะไรที่แบบไม่อยากไปก๊อปปี้ใคร เราทำตามตามใจเราอยากจะทำอย่างเนี้ยอยากให้คนได้มีองค์เดียวอะนะฮะอยากตามอาชีพอะผมเป็นความภาคภูมิใจคนเราถ้าได้อะไรสิ่งเดียวในโลกเนี่ยเขาก็อยากจะภูมิใจเราอยากจะทำตามอาชีพนั้นๆนะฮะครูผมเนี่ยองค์ที่ผมบูชาอยู่ก็คือท่านอยู่ในปางนั่งปั้นปั้นองค์เทพเป็นปางช่างปั้นครับ
คุณลำพินผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้วมากกว่าสามปี กว่าที่เขาจะเรียนรู้เรื่องการทำเครื่องปั้นดินเผาอย่างมีคุณภาพ เขาเริ่มจากการปั้นองค์พระพิฆเนศปางต่างๆที่ไม่เหมือนใคร จากการคิดนอกกรอบและเริ่มลงมือทำอย่างไม่ลดละความพยายาม เป็นเวลากว่าสิบปีแล้วที่ร้านพึ่งดินสังคโลกรับผลิตองค์พระพิฆเนศตามสั่ง มีพระพิฆเนศกว่าหนึ่งร้อยปางที่ถูกปั้นอยู่ในที่แห่งนี้ครับ หลายคนอยากรู้แล้วว่าแนวคิดที่ไม่เหมือนใครเกิดขึ้นได้อย่างไร
จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมทำมาหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวนะฮะคือของพวกนี้เขามีชีวิตคือทำทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ซื้อมาขายไปนะฮะมันไม่ได้ อยู่ๆมาวันหนึ่งผมก็ฝันเห็นองค์ท่านบ่อยๆองค์พระพิฆเนศเนี่ยครับ เขามาให้อุ้มผมก็คิดอยากจะทำจะปั้นเพราะจริงๆผมก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการปั้นมาเลยก็เรียนถูกเรียนแก้หัดปั้นเอาดินมาหัดปั้นทำยังไงปั้นยังไงศึกษาบ้างไปดูเขาบ้างเขาก็เขาบางคนเขาก็ให้ความรู้เรามาบางคนก็ไม่ให้คิดอยากจะทำปางในอาชีพต่างๆให้คนเขาได้บูชา
คุณลำพินบอกกับเราว่าแรกเริ่มเมื่อนำองค์พระพิฆเนศปางต่างๆที่เขาได้ออกแบบไปจัดโชว์ ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยในแนวคิดนี้ ที่มีการนำพระพิฆเนศมาดัดแปลงเป็นรูปทรงที่แตกต่างจากเดิม
ตอนแรกๆเลย ที่ผมปั้นในปางแปลกๆเนี่ย ก็คนเขาเอามาเห็นเอ๊ะทำไมหมอนี่ทำอ่าทำไมเอาองค์ท่านมาใส่เป็นสูทใส่ในชุดต่างๆนะครับ เขาว่าเอ๊ะนี่มันบ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่ใช่นะฮะของผมในความคิดผมว่ามันเป็นความคิดสร้างสรรค์เอาศิลปะร่วมสมัยมาองค์ประกอบให้เกิดเป็น รูปลักษณ์แปลกๆโดยที่ไม่ต้องไปทำเหมือนใคร มีบ้างบางก็เออนี่มัน จะดีเลยอะไรเงี้ยนะแต่ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยร้อยคนมีห้าคนอาจจะมีว่าผมแต่หลังที่ผมทำแล้วประสบความสำเร็จมีงานออเดอร์สั่งองค์ท่านเข้ามากันเรื่อยๆในปางอาชีพต่างๆในปางแปลกๆเนี่ยเนี่ยนะครับ
แสดงว่าแรกๆก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้าง
ครับส่วนน้อยครับ
แต่ในขณะที่เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการมากขึ้น กลับมีผลตอบรับที่ดี เพราะในปัจจุบันหลายคนมองว่าบทบาทองค์เทพพระพิฆเนศเป็นที่โดดเด่นในเรื่องของศิลปะที่ไม่จำกัด
เนี่ยเขาเรียกปางชาบู นั่งบนลูกขนุนทองคำใครที่ขายมีอาชีพเกี่ยวกับชาบูอันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวผลไม้ปั่นนะครับอันนี้ตำส้มตำแม่ค้าส้มตำนะครับปางนี้ขายลอตเตอรี่นั่งขนุนทองคำนะครับ การันตีเลยครับทุกองค์ที่ท่านได้สั่งปั้นจากพึ่งดินสังคโลกไปองค์เดียวในโลกให้ปั้นอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับนะครับการันตีได้เลยคุณจะใส่โลโก้บริษัทของคุณก็ได้คุณจะให้ท่านถืออะไรก็ได้ทุกอาชีพเรายินดีรับปั้นให้คุณเป็นเซลล์ขายรถเราก็เอายี่ห้ออะไรเราก็ใส่เข้าไปคุณทำงานเกี่ยวกับแอร์โฮสเตสหรือเป็น นักมวยนักกีฬาข้าราชการเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจขายลอตเตอรี่ขายต้มตำนักแสดงนักร้องนักฟุตบอลทุกอาชีพแหละครับเราทำให้หมด
ปัจจุบันพึ่งดินสังคโลกยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับชุมชนหากมีผู้สนใจที่จะเรียนรู้การปั้นพระพิฆเนศโดยคุณลำพินเป็นผู้ถ่ายทอดให้ทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การหมักดินการปั้นขึ้นรูปการเผาตลอดจนการลงสีต่างๆโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพียงแต่ผู้ที่ต้องการเรียนจะต้องตั้งใจเพราะการปั้นให้สวยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน ปัจจุบันมีลูกศิษย์แวะเวียนเข้ามาเรียนอย่างต่อเนื่อง บางคนก็ยังอยู่ช่วยทำงานปั้นที่พึ่งดินสังคโลกแห่งนี้ครับ
กว่าจะปั้นได้ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ถ้าเอาแบบ แบบปั้นแบบไม่ต้องคิดเลยนะ ประมาณสามปีขึ้น
ไปหาดูเพิ่มเติมอะไรยังไงไหมคะ
ก็หาดูตามอินเทอร์เน็ตของจริง เอ่อแบบแบบพวกยศพวกอะไรตำแหน่งอะไรเขาเนี้ยก็ต้องดู หรือบางทีลูกค้าอาจจะส่งมาให้
ก็ต้องไปดูให้เหมือนจริง
ใช่ เราต้องแกะให้เหมือนจริง ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่เป็นพระพิฆเนศตามสั่ง มีรายละเอียดสายอาชีพของลูกค้า อย่างเช่น ถือโฉนดที่ดิน มีราหูประจำวันเกิด ที่ช่างปั้นต้องเสริมรายละเอียดสิ่งของสิริมงคลเฉพาะตัวของผู้สั่ง ทุกครั้งคุณลำพินก็จะออกแบบให้ตรงตามสั่ง และลงมือปั้นองค์เทพ จากจินตนาการของผู้ปั้น ผสมผสานกับความต้องการของผู้สั่ง ทำให้งานแต่ละชิ้นที่ผลิตออกมานั้นไม่เหมือนกัน ก่อนจะนำไปเผาและลงสีต่อไป
หลังจากที่เราปั้นองค์ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านลมพัดผ่านธาตุลมแล้วดินน้ำลมไฟนะ ก็จะผ่านธาตุสุดท้ายคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟคือธาตุไฟพร้อมที่จะเข้าเตาเผาในนี้นะครับเนี่ยเข้าเตาเข้าไปเผานะครับด้วยอุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาคือหนึ่งวันเต็มๆ นะครับ อาจจะมีคาถากำกับไว้ให้ทุกองค์นะครับนะคาถาเบิกเนตรนะฮะ
เมื่อเรามาถึงพึ่งดินสังคโลกทั้งที รายการเรื่องจริงผ่านจอไม่พลาดที่จะสั่งปางเรื่องจริงผ่านจอครับ ซึ่งคุณลำพินก็ช่วยออกแบบเสริมให้เราด้วย
องค์นี้เป็นองค์เดียวในโลกพิเศษเลยครับจากของรายการเรื่องจริงผ่านจอสั่งไว้ครับก็เดี๋ยวจะเป็นปางกำลังใส่มือเขาเรียกว่าเรียกทรัพย์ให้นะครับองค์นี้นะครับองค์เดียวในโลกนะครับของรายการนะครับก็จะมีลูกขนุนทองคำนี่เกลือหนุนอยู่ข้างหลังแล้วก็มีหอยสังคือเมตตามหานิยมท่านจะถือโลโก้ของรายการ ส่วนมือนี้ก็จะกวักเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ทุกอย่างที่เป็นเงินเป็นทองมานะครับ
และนี่ก็เป็นแนวความคิดสร้างสรรค์แบบไร้ขีดจำกัด และไม่เหมือนใครที่ถูกถ่ายทอดออกมาต่อยอดจนได้รับการยอมรับ ถือเป็นความสำเร็จที่คุณลำพินแค่ลงมือทำและลองผิดลองถูก จนมีแนวทางเป็นของตนเอง เป็นความใหม่ที่ไม่เหมือนใครจริงๆเลยครับ
ถ้าเราเพียรด้วยเราทำด้วยเราสร้างด้วยนะครับไม่ใช่แต่ไปกราบแล้วไม่ทำงานอันนั้นไม่ใช่นะครับต้องต้องทำแล้วคนจะประสบความสำเร็จแต่ผมสำเร็จมาได้ทุกวันนี้ผมก็ภูมิใจแล้วถือว่าท่านอาจจะจูงใจให้ผมได้มาทำตรงนี้ให้ทุกคนได้บูชาในปางองค์เดียวในโลกแปลกๆตามอาชีพของท่าน
ความศรัทธาในองค์เทพเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนให้หลายคนสำเร็จในสิ่งต่างๆก็น่าจะมาจากการลงมือทำขยันตั้งใจ ที่จะทำตามความฝันกับสิ่งที่เราหวัง จนวันหนึ่งมันประสบความสำเร็จครับ อุบัติเหตุสยอง แทงทะลุหน้า เรื่องจริงผ่านจอ